ห้ามพ่อแม่ใช้เส้นฝากงาน น้องเหนือ บุตรสาวกบ ปภัสรา สวยไม่แพ้แม่ บอกได้เลยว่าเป็นทายาทนางงามที่ได้ความสวยมาจากแม่แบบเต็มๆเลยทีเดียว สำหรับเหนือ ดิสรยา บุตรสาวคนสวยของเอ๋ พรเทพ และกบ ปภัสรา ที่เธอคนนี้มีทั้งความสามารถและความสวยจนต้องจับตามองเลยทีเดียว วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับประวัติเหนือ ดิสรยา สาวสวยหน้าใส ทายาทนางงามบุตรสาวกบ ปภัสราคนนี้ให้มากขึ้นกันสักหน่อย สำหรับเหนือ ดิสรยา เป็นบุตรสาวของเอ๋ พรเทพ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม และกบ ปภัสรา อดีตมิสไทยแลนด์เวิลด์ปี 1988 จึงไม่แปลกเลยที่เธอจะมีทั้งความสวยที่ได้มาจากคุณแม่แบบเต็มๆ ส่วนเรื่องความสามารถนั้นก็เรียกได้ว่ามาจากทางคุณพ่อ โดยเธอเก่งทางด้านกีฬาอย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเคยเป็นนักกีฬาแบดมินตันมาก่อน รวมไปถึงเล่นวอลเลย์บอล และเป็นตัวจริงของทีมวอลเลย์บอลในสมัยที่เธอเรียนอยู่ที่ International School Bangkok อีกด้วย ส่วนในตอนนี้เหนือ ดิสรยากำลังศึกษาอยู่ที่สาขาวิชาการจัดการสื่อสาร หลักสูตรนานาชาติ คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และหากพูดถามถึงเรื่องของบุตรสาวว่าจะมีโอกาสเข้าวงการตามคุณแม่ไหม ก่อนหน้านี้คุณกบเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า เขาไม่ค่อยชอบค่ะ อันนี้ก็ค่อนข้างอ้อนวอนกันเยอะอยู่ อยากเล่นใสๆสบายๆ คำพูดสุดท้ายของลูกจะสำคัญมาก สุดท้ายเขาก็ทำได้ ก่อนหน้านี้เขาเคยเล่นละครของเราแล้ว ให้เล่นเป็นคนในชุมชน ตอนนั้นยังเล็กอยู่ และมาเรื่องนี้ก็ซีนเดียว ทุกครั้งที่มาเล่นแม่ก็จะต้องขอร้อง กล่อม ยิ้ม เขาจะมีสตอรี่ของเขา เราก็ต้องฟังความคิดเห็นของเขาด้วยว่าเขาชอบไม่ชอบ อยากเล่นหรือไม่อยากเล่น ที่สำคัญเราไม่บังคับลูก กบว่าเขาคงไม่ค่อยชอบ ไม่ถนัดมากกว่า อย่างงานอีเวนต์นานๆเขาก็จะรับที ก็มีพวกเดินแบบ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเขาคือพ่อแม่ห้ามฝาก เขาพูดเลยว่าถ้าพ่อแม่ไปบอกว่างานนี้ให้ลูกมาเดิน ให้ลูกมาเล่นละคร เขาจะบอกเลยว่าหนูจะไม่ทำเลยนะ ทุกครั้งเวลาที่ใครจะให้เขาทำงาน ต้องให้เขาไลน์เข้ามาหา และต้องส่งไปให้ลูกว่าแม่ไม่รู้เรื่อง และอีกอย่างเราก็พยายามคุยกับเขาเสมอว่า ให้ลูกจำไว้นะว่าแม่กับป๊าจะไม่ฝากอะไรให้ลูกทำ แต่ลูกต้องทำด้วยตัวเอง พอแม่จะรู้ว่าการทำวิธีการทำแบบนั้น เจ้าภาพงานก็จะอึดอัด และลูกก็จะไม่ทำอะไรด้วยตัวเอง กลายเป็นว่าถ้าจะทำอะไรสักอย่างต้องเป็นพ่อแม่หมด เราบอกว่าอย่างนี้ไม่ ตัวเขาเองก็รู้สึก เราก็จะบอกว่าเขาไลน์มาหาแม่ แต่สุดท้ายลูกคุยเองแล้วกัน แม่ไม่เกี่ยว แสดงว่าน้องเหนือซีเรียสกับคำว่าเด็กฝาก มากค่ะ เรื่องเด็กฝากเด็กเส้นอะไรก็แล้วแต่ ถ้าจะให้เขาไปก็ต้องด้วยตัวเขาเอง ห้ามพ่อแม่ทั้งสิ้น ซึ่งเราก็บอกเขาเสมอว่าเราจะทำอะไรก็ต้องทำด้วยตัวเอง เพราะคนเราจะเก่งก็ต้องเก่งด้วยตัวเอง จะเป็นเด็กเส้นเด็กฝากหรือเด็กอะไรก็แล้วแต่ ถ้าคุณไม่มีความสามารถ ไม่มีฝีมือ คุณไปอยู่ตรงไหนใครเขาก็มองเห็น สุดท้ายคุณก็อยู่ไม่ได้ด้วยแรงกดดัน แต่ถ้าคุณเก่งแล้ว คุณมีความสามารถ คุณเดินเข้าไปด้วยตัวเอง พ่อแม่ก็นั่งภูมิใจ เวลาคุณไปอยู่กับใคร อยู่กับส่วนรวม เขาก็ภูมิใจในตัวเขาเองว่าเขาทำได้ เหมือนอย่างที่เขาสอบเข้ามหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ เราไม่ต้องทำอะไรเลย เขาบอกว่าหนูจะเข้าที่นี่ หนูทำเองทุกอย่างแม่กับป๊าไม่ต้องยุ่ง ไม่ต้องห่วงเขาจะทำเอง ซึ่งเขาไม่เคยบอกเราแม้แต่เรื่องคะแนนนะ เขาบอกว่าอยากเข้าที่นี่ก็จะทำให้ได้ เขาตั้งใจเรียนปริญญาตรีที่ไทย ส่วนเรื่องเมืองนอกเขาบอกไม่ต้องพูดกับเขาเลย ถ้าปริญญาโทค่อยว่ากัน นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราชอบ เพราะเขามีความมุ่งมั่น เวลาทำอะไรก็ทำให้ได้